แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 11 กุมภาพันธ์ 2567 มาอัปเดตกันต่อเนื่องสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ นายกรัฐมนตรีเดินหน้าต่อไม่รอแล้วนะคะ เดินหน้ากู้เงินแจกดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ท่ามกลางปัญหาที่รุมเร้าอยู่ในขณะนี้นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตคืบหน้าล่าสุดในวันหยุดนี้กันนะคะและเช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ยังคงเป็นประเด็นอยู่สำหรับการแจกเงิน 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตนะคะว่าจะเลือกแจกเฉพาะกลุ่มที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนหรือกลุ่มเปราะบางกันนะคะ มาดูมาอัปเดตความเป็นไปได้จับตารัฐบาลเศรษฐาลุยไฟเดินหน้ากู้เงินแจกดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะท่ามกลางดงน้ำทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญพรบวินัยการเงินการคลังพรบเงินคงคลังพรบเงินตราและคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ คลิปนี้จะเป็นการรวบรวมความคืบหน้าล่าสุดมาอัปเดตนะคะจากข้อเสนอแนะของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เกี่ยวกับความเห็นผลการศึกษานโยบายเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตจำนวน 8 ข้อด้วยกันนะคะได้ส่งถึงสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือสลค.เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเตรียมส่งหนังสือนัดประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตหรือบอร์ดเงินดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ในต้นสัปดาห์หน้านะคะก็คือ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล เลขาธิการปปช.ได้แถลงถึงผลการศึกษาพบว่ามีประเด็นสำคัญที่ควรพิจารณาอยู่ 4 ประเด็นด้วยกันนะคะ 1. เสี่ยงต่อการทุจริตเชิงนโยบายและการทุจริตกลุ่มเป้าหมาย 2. มีความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจที่ยังไม่ถึงขั้นวิกฤต 3. เสี่ยงด้านกฎหมายทั้งรัฐธรรมนูญและพรบวินัยการเงินการคลังพรบเงินคงคลังพรบเงินตราและคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญรวมถึงระเบียบที่เกี่ยวข้องและ 4. ในประเด็นอื่นที่เกี่ยวข้องเช่นเทคโนโลยีบล็อกเชนและประเด็นเกี่ยวกับการกำหนดนโยบายของพรรคการเมืองและปปช.ได้มติเห็นควรเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตจากนโยบายดังกล่าวต่อครม.ด้วยการ 8 ประเด็นนะคะ 1. รัฐบาลควรศึกษาวิเคราะห์การดำเนินโครงการอย่างเป็นรูปธรรมว่าได้รับประโยชน์จากโครงการนี้จะไม่ตกแก่พรรคการเมืองนักการเมืองหรือเอื้อประโยชน์แก่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายใหญ่ 2. ให้คณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.ศึกษาเรื่องการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยและคำแถลงนโยบายเกี่ยวกับโครงการดังกล่าว ว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่มิฉะนั้นจะเป็นบรรทัดฐานสำหรับพรรคการเมืองที่หาเสียงไว้ เมื่อได้รับเลือกตั้งไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามที่ได้หาเสียงไว้ 3. ควรคำนึงถึงความคุ้มค่าและผลกระทบทางเศรษฐกิจในอนาคต และหลักธรรมาภิบาล 4 ด้านคือ ความโปร่งใส ความถ่วงดุล การศึกษา การรักษาความมั่นคงของระบบการคลังและความคล่องตัว พิจารณาผลดีผลเสียการกู้เงิน 500,000 ล้านบาท ที่จะสร้างภาระหนี้ในระยะยาว ซึ่งจะต้องตั้งงบประมาณในการชำระหนี้จำนวนนี้เป็นระยะเวลา 4-5 ปี กระทบตัวเลขการใช้จ่ายและการลงทุนของภาครัฐ 4. ควรพิจารณาประเด็นความเสี่ยงด้านกฎหมายอย่างรอบด้าน เพื่อให้การดำเนินการเกิดประสิทธิภาพสูงสุดและเป็นไปตามกฎหมาย 5. ควรประเมินความเสี่ยงในด้านการดำเนินโครงการโดยกำหนดแนวทาง หรือมาตรการในการบริหารความเสี่ยง และการป้องกันการทุจริต และมีกระบวนการในการตรวจสอบทั้งก่อน ระหว่างและหลังดำเนินโครงการนะคะ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับประชาชนและประเทศอย่างแท้จริง 6. การนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้ ควรพิจารณาถึงความจำเป็นและความเหมาะสม ตลอดจนระยะเวลาและงบประมาณที่ใช้พัฒนาระบบนี้ของการจ่ายเงินเพียงครั้งเดียวโดยให้จ่ายภายใน 6 เดือน 7. จากข้อมูลเศรษฐกิจของหน่วยงานต่างๆที่ได้จากการศึกษา มีความเห็นตรงกันว่าในช่วงเวลาที่ศึกษาอัตราการเจริญเติบโตของไทย ยังไม่ถึงขั้นประสบภาวะวิกฤต เพียงแค่ชะลอตัวเท่านั้น ดังนั้นในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน รัฐบาลควรพิจารณาให้ความสำคัญต่อโครงการทางเศรษฐกิจและ 8 หากรัฐบาลมีความจำเป็นต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ควรเลือกช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เท่านั้นโดยแจกจากแหล่งงบประมาณปกติไม่ใช่เงินกู้ ตามพรบเงินกู้และจ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งหากใช้แหล่งเงินงบประมาณปกติจะลดความเสี่ยงที่จะขัดต่อกฎหมายต่างๆ และที่สำคัญไม่สร้างภาระหนี้สาธารณะของประเทศในระยะยาว ยืนยันว่าปปช.ไม่มีหน้าที่ไประงับยับยั้งโครงการ เพราะกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจไว้ เว้นแต่กรณีมีความผิดเกิดขึ้น เกิดการทุจริตไปแล้ว ปปช.สามารถขอศาลให้มีคำสั่งยกเลิกโครงการได้ นายนิวัฒน์ชัยกล่าวถึงโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลนะคะ ภายหลังปปช.มีข้อเสนอดังกล่าวออกมา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องการทุจริตจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบาย และจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อดูเรื่องนี้โดยเฉพาะ เป็นเรื่องที่ต้องตอบคำถามให้ได้ ส่วนที่ปปช.มีข้อเสนอแนะให้ระมัดระวังในเรื่องของการแจกเงินเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวัง ซึ่งก็มีคณะอนุกรรมการอยู่แล้วต้องตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน ส่วนหลังจากนี้จะมีการส่งเรื่องให้คณะกรรมการกฤษฎีกาไม่นั้น ตนคิดว่าคณะทำงานก็คงทำทุกอย่างที่เป็นการปกป้องผลประโยชน์สูงสุดของประชาชน และสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่อีกครั้ง และต่อข้อเสนอแนะของปปช.ที่อยากให้แจกเงินเฉพาะกลุ่มเปราะบางนั้น นายกกล่าวว่าก็ต้องดูว่าสิ่งที่ปปช.บอกมาเป็นอย่างไร และเหตุผลคืออะไร เพราะหน้าที่ปปช.คือตรวจสอบการทุจริตประพฤติมิชอบ ส่วนนโยบายจะให้ใครบ้างเป็นของรัฐบาล เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องคำนึงถึง และน้อมรับฟังตามข้อสังเกตของการทุจริตด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้พูดถึงความจำเป็นในการรับฟังและดำเนินการตามปปช.ว่ารัฐบาลชุดนี้มาจากประชาชน มีข้อคิดเห็นใดที่ทักท้วงมาเรายินดีรับฟังและปรับแก้ไขให้เป็นประโยชน์ ข้อใดที่คิดว่าเป็นปัญหาเราก็จะพยายามแก้ไข และเดินหน้าให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายทางด้านนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐก็ได้พูดถึงความคิดเห็นของปปช.ต่อโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตจะทำให้มีช่องทางให้มีนักร้องไปร้องเรียนได้ง่ายหรือไม่ว่ามีโอกาสร้องเรียนได้ง่าย ใครที่อยากร้องเรียนก็สามารถร้องได้แต่ต้องเข้าใจนโยบายของรัฐบาลก่อนและต้องเข้าใจรัฐธรรมนูญการจ่ายเงินแผ่นดินรวมถึงต้องเข้าใจกฎหมายวินัยการเงินการคลังวิธีงบประมาณเข้าใจกฎหมายหนี้สาธารณะซึ่งตนได้เขียนเรื่องนี้เตือนนายเศรษฐาไปแล้ว 4 แผ่น เป็นกฎหมายล้วนๆและไม่แปลกใจที่กฤษฎีกาและปปช.ให้ความเห็นครั้งนี้ หากเริ่มดำเนินโครงการนี้เข้าข่ายความผิดรัฐธรรมนูญ กฎหมายปปช.ไม่ต้องห่วงผมทำให้ แต่ผมกล่าวหาก็ไม่ใช้อารมณ์ ไม่ใช้ความเห็น รัฐบาลมีสิทธิ์แก้ข้อกล่าวหา เจ้าหน้าที่มีหน้าที่ตรวจสอบเข้าตรวจสอบไปจะผิดจะถูกฟังคำตัดสินในเรื่องไกลระบุนะคะ และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ล่าสุดนายกตอบแล้วนะคะว่าจะแจกเฉพาะกลุ่มที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือกลุ่มเปราะบางหรือเปล่านะคะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบไม่งั้นจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะคะ อัปเดต 11 กุมภาพันธ์ 2567